Did you look at the night? See the light of the moon? Did you look at the sun giving you warmth? Did you look at the sky? Are you falling in love? It is from the Creator. You can't get enough. He is everywhere, and He knows we stare. Yes, He knows. Yes, He knows. He knows. You've got the world in your hands. He's the one who we're thanking for life. He is a Rahman Allah. He is a Rahman.
ค่ะวันนี้นะคะรายการ The Chosen One ซาร่าและก็น้อง
จัสมินค่ะ
ค่ะพิธีกรสองคนนะคะ คือวันนี้เราจะมาเยี่ยม
คุณมุฮัมหมัดนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็พี่น้อง
บ้านไฟไหม้ประสบปัญหาไฟไหม้อยู่นะตอนนี้นะคะแล้วแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์ช่วยเหลือค่ะเพราะว่าบ้านไฟไหม้กี่หลังนะคะ
อ่ายี่สิบสี่หลังนะคะมีพี่น้องของเราเนี่ยก็ประมาณ
ปัญหา
ใช่ค่ะห้าสิบคนด้วยกันเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้มาช่วยเหลือด้วยกันเอาข้าวน้ำแล้วก็มีใช่ค่ะแล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยค่ะ
อ่ะจูไปก่อน
มียาลดน้ำมูกยาแก้ไข้เป็นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกตัวจะมีวิธีมีวิธีทานอยู่ใช่เป็นเบื้องต้นยาหมองยาท่าน้ำขาว ยาเคลือบกระเพาะ
ก็คือเป็นยาสามัญถ้าเกิดมีใครป่วยใครก็เบิกมาขอเบิกได้
แล้วก็สิ่งที่จำเป็นให้กับพี่น้องที่ประสบภัยอยู่นะคะแล้วก็ หลังจากนี้เราก็จะไปดูสถานการณ์แล้วก็สถานที่ที่เกิดเหตุค่ะ
ต้องบอกเขาว่า
ไฟไฟไฟฟืนไฟเนี่ย
เขาอยู่ด้วยกันโอ้โหน่ากลัวเนาะ
โอ้โห
ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะเก็บไว้ นี่คือบ้านของมูฮัมหมัดเองนี่อธิบายด้วย
อันนี้บ้านของคุณมูฮัมหมัดเองนะคะที่เกิดเหตุไฟไหม้
ซาร่าต้องพูดใกล้ๆกล้องอ่ะ
ก็คือเรามาอยู่ตรงจุดที่บ้านของคุณมูฮัมหมัดนะคะที่เกิดเหตุไฟไหม้ใช่ไหมคะน้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออน่าสงสารมากเลยค่ะแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหม้คือแบบว่าไหม้หมดเลย
อันนี้คือทางเข้าใช่ไหมคะเราก็จะมี นี่เป็นบ้านคุณมูฮัมหมัดที่เป็นจุดเริ่มต้น
หลังแรกเลย
หลังแรกแล้วหลังจากนั้นก็จะมี บ้านหลังต่อๆไปที่ประสบเหตุเหมือนกันนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวชี้ให้ดู พวกของข้าวของเลย พวกข้าวของเลย
อันนี้ก็เป็นสภาพรถของน้าคุณโมฮัมหมัดนะคะ อันนี้ขนาดเป็นรถนะคะเนี่ยก็คือโดนเพลิงใช่ค่ะโดนไฟไหม้จนเหลืออยู่แค่นี้เลยนะคะ
คือแบบลามมามากเลยอะ
ตรงนี้นี่ทั้งหมดกี่หลังนะคะที่ไปหมดเลย
ยี่สิบสี่หลังครับ
บ้านบ้านพักอาศัยยี่สิบสี่หลัง
เอาไปดูเดินดู
อ้าวตามไป
ตรงนี้มันก็จะเป็นเป็นแบบว่าบ้าน ซีเมนต์หรือบ้านปูนมันก็จะไม่เสียหาย
ปรากฏว่าไฟมันลุกท่วมต้นไม้เนี้ยครับความที่มันแรงก็ระเบิด
นี่ชี้ให้ดูต้นไม้หน่อย
แล้วมีใครที่มาเป็นส่วนที่แบบช่วยรับผิดชอบอะไรอย่างนี้ไหม
คือน่าจะมีเขตอ่ะก็เห็นเต็นท์เขตเขาตั้งอยู่นี่ดูบ้านหลังเนี้ยนี่เนี่ยสองชั้นเนี่ย
ในละแวกนี้นะคะแต่ก่อนก็จะมีบ้านอยู่ทั้งหมดเอ่อยี่สิบสี่หลังนะคะตอนนี้ก็ เสียหายหมดเลยแต่ว่าจากเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ทำดุลละ
อัลฮัมดุลิลละค่ะ